ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นกับคมชัดลึกอวอร์ดพญาคำผาน
ครับ
เรียกว่างานนี้แอดมินหนักใจเลยว่าสั่นเถาะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพญาผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพญาคำผาน
คนโกคนเก่าคนเดิมพี่น้อง
คนเก่าคนเดิมบ่มีเปลี่ยนเลยแม่นบ่เป็นจังไดก็เป็นจังสั่น
แม่น บ่เปลี่ยนแปลง แม่น
ซาจังใดก็ซาจังสั่นคือเก่าว่าสั่นเถาะเอาล่าสุดเชื่อว่า FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใจจดใจจ่อพี่น้องกับรายการคมชัดลึกอวอร์ดเนาะพี่คำผานเนาะ
อืม ครับ
ล่าสุดเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่พี่น้อง ศิลปินหมอลำ #ซอฟต์พาวเวอร์ในวัฒนธรรมของไทย วงการดาวรุ่ง วงการหมอลำนี่ล่ะ ปีนี้มาแรงกันทุกท่านเลยเพิ่นว่า
อืม
แอดมินหนักใจมาก นี่แค่บางส่วนนะ ส่วนวงการลูกทุ่งกับบ่แพ้กัน มื้อนี้แอดมินมาเปิดรายชื่อเป็นน้ำจิ้มก่อนการเสนอชื่อนะเพิ่นว่า
อืม
อ้าวบ่ว่าสิเป็นเริ่มจากศิลปิน รุ่นเล็กคนนี้เลยพญาคำผาน
ครับ
น้องอ๊ะอายสกุณาพรหมอลำเสียงวิหกพี่น้อง
อืม ครับ
อันนี้ยกเครดิตให้กับบอสนกยานุเนาะ
ครับผม
ผู้เป็นพ่อกับผู้เป็นยา
อืม
แล้วตามมาด้วยอีกหนึ่งท่านพี่น้องน้องคอปเตอร์
อืม
ของศิลปินภูไทยแม่นบ่
แม่น
ของพอวีรพงษ์วงศิลป์
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยน้อง โอ้โหพญาคำผาน
ครับ
ยูริโตเกียวมิวสิกพี่น้อง
อื้อฮือ
โอ้โห FC แฟนคลับเหนียวแน่นคือกันสำหรับน้องยูริเนาะ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยนี่เลย น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงพญาผาน
ว่ากันว่าตัวเต็งเลย
แล้วก็ ตัวเต็ง
ถือเป็นหนึ่งตัวเต็ง
ตัวเต็งเลยเห็นบ่
บ่เต็งจังไดกับคือว่าแชมป์ของสมัยที่แล้วเด้จังไดก็ต้องเป็นตัวเต็งมันเถอะ
ปีที่แล้วกวาดมา2รางวัลเลยว่าสันเถาะสำหรับน้องคนนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงดีกรีไม่ธรรมดาพี่น้อง
แม่น อืม
แล้วก็ตามมาด้วยน้องเต้ายองเนาะพี่น้องเนาะของหมอลำระเบียบวาทศิลป์เรียกว่าแต่ละท่านบอธรรมดาบอสิเป็น FC แฟนคลับเหนียวแน่นฐาน FC เหนียวแน่นทั้ง5ท่านเนาะพี่น้องเนาะน้องอาอายน้องคอปเตอร์น้องยูริน้องอุ๋งอิงแล้วก็น้องเต้ายองว่าสันเถาะ
อืม แต่ว่าทางคมชัดลึกอวอร์ดบอกไว้แล้วว่ายังไม่มีแค่นี้นะ
ว่า ยังไม่มีแค่นี้
แต่ว่าอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นพี่น้อง
มาเปิดรายชื่อเป็นน้ำจิ้มว่าสันเถาะก่อนการเสนอซื้อว่าสันเถาะแต่รู้ส่วนว่าเพิ่นสิให้เสนอซื้อมื้อใดหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามอีกรอบนึงอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของคมชัดลึกอวอร์ดว่าสันเถาะ
อืม ครับ อืม แต่ว่าสังเกตเบิ่งว่ารอบนี้พี่น้อง
จังใด
สิมีตั้งแต่แบบวัยรุ่น
แม่นบ่
เยาวชนวัยรุ่น รุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับรุ่นเก่าๆดีกรีบ่ธรรมดานี่ คือจังสมัยที่แล้วเห็นบ่
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็น น้องแอนอรดี
ค่ะ
บอยสิริชัย
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆคน
แพรวพราวแสงทองจั่งซี้เนาะ
ที่ ว่ากันว่ากระแสดีๆ
ค่ะ
เบอร์ต้นๆจังสิแหม
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือดาวรุ่งก่อนเฮาสิเห็นแล้วว่า จากหาคนนี่เมื่อวานเฮาบอกไปแล้วว่ามี
ค่ะ
FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปใน เพจของเพิ่นนี่บ่ว่าสิเป็นน้อง
ค่ะ
อาอายคอปเตอร์แล้วก็
น้องอ๊ะอายน้องอ๊ะอาย น้องคอปเตอร์
น้องนี่เลย
น้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋งอิงมี3คนนี่กลับมาตามคาดแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก2คนก็คือยูริโตเกียวแล้วก็
ค่ะ
เต้าหยองยุคนเดชเนาะพี่น้องเอาต้องรอจับตาเบิ่งว่า สิเพิ่มมาอีกเท่าไหร่
อ่ะ เป็นจั่งใดหลังจากที่คมชัดลึกอวอร์ดเนาะพี่น้องเนาะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจั่งซี้โอ้โหพญาคำผานเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์เรียกว่าดุเดือดพี่น้อง
ครับ
FC แฟนคลับ ผู้ใดกับผู้ใดล่ะลูกไผกับลูกผู้นั้นล่ะพญาผานเอาเป็นจั่งใดเริ่มจากคอมเมนต์นี่เด้งขึ้นมาก่อนบ่ได้เลือกอ่านเด้อพี่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งใจว่าซั่น
ครับ โอ้
อุ๋งอิ๋งว่าซั่น พลังรักพลังเงียบมีไผสิเสนอชื่อคนนี้บ่น้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าซั่น
ครับ
หลายๆคนก็บอกว่ารอวันเสนอรายชื่อครับเตรียมตัวกันได้เลย ปีนี้มีคนที่มีฐาน FC ทั้งนั้นเพิ่นว่า ปีนี้คู่แข่งน่ากลัวมาก แต่เชื่อว่า FC อีหล่าสิเยอะกว่าว่าซั่นอันนี้คือบ่ได้เลือกอ่านเด้อพยาผานคือ
ครับ
ตามที่เห็น
ตามที่เลื่อนมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาประมาณจากคอมเมนต์นี่เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ประมาณความคิดเห็น 1,600 กว่าความคิดเห็นเป็นจังไดเนี่ยเท่าที่ผมเลื่อนมา
ค่ะ
อุ๋งอิง เป็นแถบเลยพี่น้อง
อืม
เป็นแถบเลยอุ๋งอิงอุ๋งอิง มีน้องเต้าหยองด้วยน้องเต้าหยองคอปเตอร์ ยูริยูริน้องคอปเตอร์ยูริ อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงยูริยูริยูริของแม่ยูริยูริยูริกับธรรมดาตัวนี้
อืม ยูริก็บ่ธรรมดา
อยู่ที่ว่า FC แฟนคลับผู้ใดสิสายโซเชียลได้บ่เนี่ย
เรียกว่า แม่นค่ะ เรียกว่าแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะศิลปินแต่ละท่านก็คือจังว่าละให้คำผานฐาน
ครับ
FC แฟนคลับของเพิ่นก็เหนียวแน่นจังซี่แหมอ้าวก็ต้องมารอเบิ่งพี่น้อง
สิได้อันนี้สิได้ฮู้กันพร้อมเด้ต่อไปนี่สิเสนอคมชัดลึกอวอร์ดอยู่
ว่าจั่งใด
ว่าอยากให้เพิ่นเพิ่มสาขา
เพิ่มสาขาแนวใด
FC โซเชียล
FC Social อันบ่
FC ผู้ใดเล่นโซเชียลหลายที่สุดเพราะว่าบางครั้งเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิ FC แฟนคลับหลายอยู่เด้แต่ว่าไม่เล่นโซเชียลเพราะว่าเขาโหวตกันในโทรศัพท์
ค่ะ อืม ค่ะ
บ่มีส่งจดหมายบ่มีเขียนธนาณัติบ่มีโปสการ์ดคือจังทายผลฟุตบอลโลกเด้
อืม อืม อืม
อันนี้คือโทรศัพท์ล้วนๆบ่ว่าสิเป็นใน LINE แม่นบ่
ค่ะ
ในเพจแม่นบ่หรือ SMS จังซี่แหม
อืม
นี่ล่ะผู้ใดอันนี้ก็สิได้เปรียบหมู่
อ่า
แล้วน้องอุ๋งอิงนี่เขาว่ากันว่าหยังอยู่วงหยังสาวน้อยเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารเป็นไผ เจ้าพ่อโซเชียล
บอสโจ เจ้าพ่อโซเชียล
เออ
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีศิลปินท่านอื่นเพิ่นก็ร่วมคอมเมนต์เข้าไปหลายคือกันล่ะพ่อใหญ่ผานยูริโตเกียวมิวสิกว่าซั่น
อืม อืม
น้องคอปเตอร์ว่าซั่นน้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทยบอกเพิ่นว่า
อืม ครับ
น้องต้าหยองระเบียบวาทศิลป์น้องซีแกรมก็เห็นมี FC แฟนคลับคอมเมนต์รายชื่อเข้ามาคือกันเนาะน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอจับตากันต่อไปสำหรับความเคลื่อนไหวของคมชัดลึกอวอร์ดว่าเพิ่นสิได้มีการออกมาให้ FC แฟนคลับร่วมเสนอรายชื่อแบบใดจังใดเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตามกันอีกรอบนึง
อืม แต่ว่าเขาอยากเสนอสื่ออยู่เลย
เสนอชื่อหยังอีก
เสนอเพิ่มอีกจักสื่อหนึ่งเนี่ย
ชื่อใดอีก
คือว่าผู้นี้ก็คือ โอ้อุ๋งอิงกับอุ๋งอิงเถอะเว้ย
แนวใด
คือว่าบ่ธรรมดา เออสูสีกันเลยล่ะคันเว้าเรื่องคะแนน
ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่
รัตนาพรเพชรบ้านแพง
โอ้ บ่แม่นผู้เดียวกันบ่
หืม
บ่แม่นผู้เดียวกันบ่ <laughs> อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะรอจับตาสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดว่าสั่นถอเสือว่า FC แฟนคลับตอนนี้ใจจดใจจ่อโอ้ยอยากแล้วอยากแล้วพ่อใหญ่คำผานอยากเสนอรายชื่อแล้วว่าสั่นถอเห็นเตรียมตัวมาหลายวันแล้ว
อืม อืม อืม
เตรียมตัวเสนอรายชื่อนี่มาหลายมือแล้วว่าสั่นถอตอนนี้คือว่าพร้อมสุดๆแล้วสำหรับ
ครับ
FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเป็นจังไดบัดนี้ทีมไทยจักน้อยพ่อใหญ่คำผานฝากงานบุญงานกุศลจักน้อยสำหรับบุญกฐิน
ครับผม อืม
บุญกฐินที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ใดสิไปร่วมทำบุญกับน้องเนาะวันที่1วันที่2เดือนพฤศจิกายนพี่น้อง
อืม
ไปร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับน้องว่าสั่นเถาะ
แม่นเอาฝากอีกงานหนึ่งแล้วกันกฐินพี่น้องทางวัดพระธาตุพุทธวงศ์
ค่ะ ค่ะ
บ้านหนองตาห่มตำบลขี้เหล็กอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
พี่น้อง มือเดียว
วันที่2
สอง
ค่ะ
ทอดกฐินเลย
ทอดกฐินเลย
แม่นที่วัดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นี่ล่ะผู้ใดสิมากับมาเลยพี่น้องแนวอยู่แนวกินบ่อึดเดี๋ยวพยาผานสิจัดเตรียมไว้
ค่ะ
ว่ากันว่าลงท่านกะลาย
ค่ะ
บุญล้วนล้วน ได้กราบได้ไหว้พระบรมสารีริกธาตุพร้อม
ค่ะ
ที่เจดีย์ของเฮา
วัดพระธาตุพุทธวงศ์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เรียกว่าหันไปทางใดก็พอตะบุญพี่น้องบุญกฐินโอ้ยเพิ่นคำผาน
แม่น อืม
อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่จังว่าบ้านใดตอนนี้มีแต่ตะบุญกฐินพี่น้อง
บุญหลายอีหลีพี่น้อง
บุญหลายอีหลี
หลายบ่หลายจนข่อยบ่มีแนวไปใส่บุญ
<laughs> บ่มีแนวไปใส่บุญแนวใด
ฮะ
บุญเป็นโต
บุญเป็นโตเงินได้คุมื้อนี่
บ่
200 บ้านนั่น300บ้านนี่มองนี่กะซ่องมามองหันกะซ่องมา
โอ้
กฐินล้วนๆจังน้อยนี่เบิดกฐินกฐินเป็นแจกข้าวแจกข้าวก็เป็นบุญบวชบัดทีนี้บุญบวชแล้วไปงานกินดองเลยบัดนี้
กฐินล้วนๆ บัดนี้ งานกินดองจักหน่อยหนาวมาจักหน่อยผันว่าแต่งงานงานแต่งงานงานกินดอง
บ้านพยาผาน แต่ง 2-3 คนพุ่น
แม่นบ่
จังน้อยสิมาไทยพี่น้อง
แต่ว่าสงสัยพ่อใหญ่ผานเป็นหยังเพิ่นคือบ่แต่งงานหน้าร้อนเพิ่นคือมักแต่งหน้าหนาวมันเป็นจั่งใด
หืม เพิ่นว่ามันเลิกงามยามบ่ค่อยดี
โอ้สนาร้อน
หน้าฮ้อน
อืม
แรกๆเลยล่ะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วสิทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องฮ้อนเข้ามาในครอบครัว
โอ้
แล้วก็นั่นได้หลาน
อันนี้ล่ะ
แม่นเพราะว่าหยังข้าตาฮ้อน
คาตะฮอน
เฮ้ยอย่ามาเฟียนะอย่ามาเฟียนะจังซี่นะ
เอาจังสันบ่
เออ
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่บ่พยพาน
ซ้ำนี่ล่ะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนอ้วนกอดอุ่นเสมอ